สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆและท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม วันนี้พาเพื่อนๆพี่ๆมาเที่ยวเนี่ยนะฮะในส่วนของอำเภอสันป่าตองผมอยู่ที่ตำบลทุ่งสะโตกเนาะสำหรับเพื่อนพี่ๆและท่านผู้ชมที่กำลังมองหาที่ดินเปล่าไว้ปลูกบ้านเนี่ยโอ้เรียนเชิญนะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ จากแปลงที่ดินเนี่ยนะฮะขับรถไปที่ในส่วนของศูนย์ราชการโรงพยาบาลโรงเรียนเนี่ย ใช้ระยะเวลาเพียงแค่10 นาทีเองนะฮะแล้วก็ในส่วนของแปลงที่ดินเนี่ยเลยฮะ ส่วนใหญ่แล้วเกษตรกรเขาจะปลูกมะนาวในบ่อซีเมนต์ครับผม ว้าวว้าวว้าววิว อ่างเก็บน้ำแม่วังซ่านครับผม ตรงนี้เลยกลายเป็นอันซีนไปเลยเนี่ยนะฮะ เนื่องจากว่าน้ำมันท่วม มาครับ สำหรับท่านผู้ชมและเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังมองหาที่ดินเปล่า แล้วก็เดินทางไม่ไกลจากตัวอำเภอและก็ศูนย์ราชการรวมถึงโรงเรียนเนี่ยโหแนะนำเลยที่ดินแปลงนี้นะฮะ303 ตารางวา เอาประตูนะฮะประตูทางเข้าที่รูปปิดเปิดเนี่ยนะฮะ4 เมตร 20ครับผม แล้วก็ความลึกเมื่อกี้นี้ผมลองนับดูแล้ว ความห่างระหว่างล็อกเนี่ยนะฮะ2 เมตร 20ทั้งหมดเนี่ย16ล็อก แล้วผมก็นับไปถึงท้ายแปลงเลยรูปแปลงที่ดินนั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะฮะผืนผ้า ความลึกเนี่ยอยู่ที่ 35.2 เมตรนะฮะแล้วก็ภายในแปลงที่ดินเกษตรกรเขาได้ปลูกมะนาวในบ่อซีเมนต์ผมนับดูแล้วเนี่ยทั้งหมด35 ต้นนะฮะ เนี่ยก็เป็นมะนาวในบ่อซีเมนต์สำหรับเพื่อนพี่ๆที่ชอบในส่วนของงานเกษตรเนี่ยโห เรียนเชิญเลยฮะแนะนำเลยเนี่ยดูดิโอ้โหลูกยังใหญ่เลย มะนาวเนี่ยปกติแล้วโดยทั่วไปเนี่ย เป็นอะไรที่ตลาดต้องการอยู่แล้ว ทีนี้เรามาดูในส่วนของหน้าแปลงที่ดินเนี่ยนะฮะติดถนนลาดยางแล้วก็ระหว่างถนนลาดยางกับพื้นเนี่ยนะฮะ ความสูงเนี่ยเสมอกันเลยเพราะฉะนั้นแปลงที่ดินของเราเองถ้าเราจะปลูกบ้านเนี่ยเราไม่ต้องถมแล้วฮะ เนี่ยนะฮะสวยๆแล้วก็มีเพื่อนบ้านเมื่อกี้นี้ผมเอาโดรนขึ้นบินความสูง ที่ผมบินเนี่ยอยู่ที่50 เมตรก็รอบๆเนี่ยก็จะเป็นหมู่บ้าน ค่อนข้างใหญ่มากๆเลย แล้วก็ในส่วนของหน้าแปลงมาดูความกว้างของหน้าแปลง หน้าแปลงเนี่ยนะฮะ ความกว้างเนี่ยนะฮะที่มีรั้วไม้ไผ่เนี่ย ทั้งหมด39 เมตรครับผม นู่นเลยไปถึงเพื่อนบ้านเลย แล้วก็ตรงนี้ก็มีเพื่อนบ้านนะฮะไม่เปี่ยว แล้วก็ส่วนแปลงที่ดินถ้าเกิดผมหันหลังเข้าแปลงและหันหน้าออกด้านหน้าตรงนี้เป็นทิศใต้นะฮะ นี่ในส่วนของ มานี่เลยครับ แปลงที่ดิน เนี่ยเริ่มจากตรงนี้เลยเนี่ยนะฮะ จากตรงนี้เลย แล้วก็ยาวไปเลยจนถึงประตูนั้น39เมตรนะฮะ แล้วก็ในส่วนของความลึกเมื่อกี้นี้ผมแจ้งแล้วเนาะ35เมตรนะฮะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสำนักสงฆ์นะฮะเห็นไหม เป็นสำนักสงฆ์สำหรับเพื่อนพี่ๆที่มีความสนใจเนี่ยสามารถยกหูเนาะ080-147-6634 แล้วด้านนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านนะฮะนี่เป็นประตู มีเพื่อนบ้านนะฮะไม่เปี่ยวครับผม แล้วก็ในส่วนของความลึกนู่น ยาวไปถึงท้ายแปลงเมื่อกี้นี้ผมวัดดูแล้วตามแจ้งเนาะ ก็มีบริเวณรั้วรอบขอบชิดชัดเจนแล้วก็ในส่วนของขวามือตรงนี้เดิมอาจจะเป็นบ้านของเจ้าของทีนี้ก็มีการรื้อ ก็อันนี้ก็จะมีในส่วนของเศษอิฐเศษปูนยังคงอยู่นะเนี่ยนะฮะ เป็นบ้านเจ้าของทีนี้เขารื้อไปแล้วทีนี้ก็จะเหลือในส่วนของ มะนาวในบ่อซีเมนต์ตรงนี้ก็เจ้าของสวนเขาก็เอาไว้นอนเอาไว้พักผ่อนเนี่ยนะฮะเพราะว่าเขามาทำในส่วนของมะนาวในบ่อซีเมนต์เนี่ยนะฮะ มีบริเวณรั้วรอบขอบชิดยาวมาเลย ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อขยะนะครับตรงนี้เห็นไหม เนี่ยเป็นมะนาวในบ่อซีเมนต์ แล้วก็ยาวมาเลยมีบริเวณรั้วรอบขอบชิดชัดเจน ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะโฉนดแบ่งออกเป็น2ใบเนื้อที่ทั้งหมด303ตารางวา เจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่ 1,500,000 ครับผมนี่ ก็คิดออกมาอยู่ที่ตารางวาละ 4,950 อ่ะเนี่ยนะฮะ ผมลงดีดดูแล้วก็จะประมาณนี้แล้วแปลงที่ดินมันสวยคือหน้ามันกว้างไงแล้วก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยแล้วส่วนการเดินทางเนี่ยโอ้โหถือว่าไม่ไกลฮะเมื่อกี้นี่ผมจับเวลาดูเนาะ จากในส่วนของศูนย์ราชการจะมีโรงเรียนมีโรงพยาบาลเนี่ยแล้วก็ตลาดทุ่งเสี้ยวเนี่ยใช้ระยะเวลาเดินทางเพียงแค่10นาทีเองไม่ไกลครับผมสะดวกสบายมากๆเลย แล้วก็ แปลงที่ดินถามว่าแปลงนี้ดียังไง เดินทาง เข้าตลาดไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปสถานีตำรวจเนี่ยถือว่าสะดวกสบายมากๆเลย แล้วก็แปลงที่ดินก็หันหน้าไปในทิศที่ดีด้วยนะ ด้านหน้าเป็นทิศใต้ฮะแล้วก็มีเพื่อนบ้านนะผมไม่เปี่ยวนะฮะ นี่ให้ชมในส่วนของแปลงที่ดินอีกครั้งหนึ่งเห็นไหม แล้วก็ด้านหลังเนี่ยถ้าเกิดว่าชมภาพมุมสูงเนี่ย บ้านเรือนราษฎรเนี่ยโอ้เยอะมากๆเลยเห็นไหม ก็สำหรับเพื่อนพี่ๆที่มีความสนใจเนาะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งฮะยกหู 080-147-6634 แล้วก็ในส่วนของช่องนาวัดนะฮะไม่มี เอาทรัพย์ของลูกค้ามาบวกและมาเทิร์นทุกทรัพย์ที่ผมทำนะฮะผมขายในราคาของเจ้าของทั้งหมดเลยผมอาศัยกินเพียงแค่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะฮะ นี่ย้ำพิกัดอีกครั้งหนึ่งฮะอยู่ที่ตำบลทุ่งสะโตกอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ครับผม นี่เห็นไหม นี่ในส่วนของรูปแปลงที่ดินโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผมส่วนการเดินทางต้องขอขอบคุณสารปรับปรุงดิน My Power Green Plus ครับผมและเบอร์โทรผมจะลงเบอร์พี่ประกิตไว้ก็สามารถสอบถามรายละเอียดปุ๋ยจากพี่ประกิตได้เลยโดยตรง